สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็น 10 อันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ จากช่อง my mint channel นะ มาดูอันดับที่ 10 กันเลยค่ะ อันดับที่ 10 นะคะ ก็จะเป็นไข่ค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นไข่นะคะ ไข่ทองคำนะ ก็พอดียังไงน้ำมูกไหลนะ ก็พูด ยังไงเสียงก็เปลี่ยนไปนะ ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนมากนะ ค่ะไข่ทองคำนะ ไปดูอันดับที่ 8 กัน เอ้ยไม่ใช่ อันดับที่ 9 กันเลยค่ะ อันดับที่ 9 นะคะ เราชอบแค่ 2 ชิ้นนี้นะคะ เพราะว่าเราชอบเท่ากันเลย นะคะ นี่ค่ะ อันดับที่ 9 นะ ต่อไปค่ะเป็นอันดับที่ 8 ค่ะ อันดับที่ 8 นะคะ ก็จะเป็นนี่วัฟเฟิลค่ะ ไปดูอันดับที่ 7 กันเลยค่ะ อันดับที่ 7 นะคะ ก็จะเป็นมาการองนะ มาการองค่ะ มันขาดแล้ว มันขาดนะ ก็นิ่มสโลอยู่นะ แต่ว่าเราชอบมากๆ อันดับที่ 7 นะคะ ชิ้นนี้ ไปดูอันดับที่ 6 กันเลยค่ะ อันดับที่ 6 นะคะ ก็จะเป็น อะไรยำโรคิตตี้ค่ะยำโรของ Hello Kitty นะยำโรคิตตี้ยำโร Hello Kitty อันนี้เป็นของปลอมทุกชิ้นนะคะ เป็นของปลอมนะ ไปดูอันดับที่ 6 กันเลยค่ะ อันดับที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นซาลาเปาค่ะ นิ่มสโลนะ ซาลาเปา นี่ค่ะ อันนี้อันดับที่ 5หรือ 6 อันดับที่ 5 นะเดี๋ยวนะ 10 9 8 7 6 5 นะคะ อันดับที่ 5 ค่ะ ต่อไปไปดูอันดับที่ 4 นะคะ อันดับที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะบันนะคะ ชิ้นนี้ชอบมาก เพราะว่ามันสโลว์ มากนะ จิ๋วแต่แจ๋วนะ ชิ้นนี้เราชอบมาก ชอบมากๆเลย อันนี้อันดับ 4 นะ สโลว์นะมาก ต่อไปค่ะไปดูอันดับที่3กันเลยค่ะ อันดับที่3นะคะก็จะเป็นบันค่ะ เกะกะเอาออกไปดีกว่าเนาะ บันนะ ก็ เหมือนอันนี้เลย แต่อันเล็กสโลกว่านะ ที่เราไม่ชอบอันเล็กเท่านะคะ ก็เพราะว่า มันชิ้นใหญ่ไม่จุใจนะ อันนี้จุใจดี นี่มีเดียมนะ เรายังไม่มีไซส์จัมโบ้นะคะ มีแต่ปังปอนคุมะนั่นแหละ ปังปอนคุมะเป็นของแท้นะ ปังปอนคุมะมันเป็นของแท้นะคะ แต่เราไม่ได้เอามาอยู่ใน10อันดับนะ นิ่มสโลว์มากค่ะ ต่อไปไปดูอันดับที่2กันเลยค่ะ2นะ2 2อันดับที่2นะคะ ก็จะเป็นแทนแทนแทน นี่ค่ะ โดนัทเนยสดนะ ชอบมาก ทุกคนน่าจะเดาถูกนะคะ ว่าเราชอบอันไหนอันดับ1นี่เดี๋ยวเราจะแกะออกมาให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมันนิ่มสโลว์มากๆค่ะเนื้อก็ ดีด้วย ที่นี้ก็ชอบมากเหมือนกัน ตำหนิก็ยังไม่ค่อยมีนะคะเพิ่งใหม่ๆซื้อมาเมื่อวาน ซื้อมาแล้วชอบมาก นิ่มสโลว์มากๆนะคะชอบชอบเลย ชอบสุดแสนจะชอบ
เอาเปิดลงไปลูกไฟมันเบิดไวๆ
ต่อไปค่ะ ไปดูอันดับที่1กันเลยค่ะ1นะ อันดับที่1มาแล้ว อันดับที่1นะคะไปใครไม่ไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากแทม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 นี่ค่ะปังแผ่นนะ นี่เราชอบมากๆ ไม่ได้เห่อของใหม่นะ ชอบจริงๆค่ะ มันนิ่มมากอ่ะ นิ่มกว่าทุกชิ้นที่เรามีเลยนะคะ ดูดิ แค่ลงเบาๆนะคะเนี่ย แค่ลงเบาๆค่ะ ลงเบาๆนะ นี่ลงเบาๆ มันนิ่มอ่ะ ดูดิ มันนิ่มขนาดไหน มาดูกัน นี่ค่ะ มันนิ่มจนไม่เห็นเลย เนี่ย นี่ค่ะ นิ่มจนไม่เห็นเลย นี่ค่ะ ไม่เห็นตอนบีบเลย นี่ นิ่มมากๆ เดี๋ยวเราจะลองแกะออกมาให้ดูกันนะคะ ก็ชิ้นนี้นะคะ ยังไม่เคยแกะออกมานะคะ เพราะว่ามันแกะยากมาก นี่ค่ะ ก็แกะออกมาให้ดูเลยนะ เฮ้ย เนื้อมันดีอ่ะ เนียนด้วย นี่ค่ะ มันมาจากโรงงานนะคะ ตรงเนี้ย ลืมทำให้กล้องโฟกัสตั้งนานแล้วเนี่ย นี่ค่ะโฟกัสไหม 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 นี่ค่ะมาจาก มันมาจากโรงงานนะคะ เราซื้อมาเราก็เจอแล้วอะ ยังไม่ได้เอาออกเลย มันเหนียวนะ ลงด้านในนะคะ มันก็ไม่ค่อยสโลว์นะคะ เพราะว่ามันเหนียวอะ เหนียวมาก มีลายเส้น อันนี้มันไม่ใช่ลายเส้นนะคะ เป็นรอยทับนะ เนี่ยตรงนี้ นิ่มสโลว์มากเลย ตอนนี้มันไม่เหนียวนะคะ มันก็เลยสโลว์ค่ะ โอเคค่ะ ก็หมดนี่นะคะ 10 อันดับของกุชชี่ของเรานะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพราะว่า Subscribe มันน้อยมากๆเลย ก็สักประมาณ 50 กว่าคนนะคะ ก็พอใจแล้วนะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ กดเยอะๆเลยนะคะ ก็ พยายามเต็มที่แล้วนะคะ ก็ subscribe ก็ขึ้นแค่นิดเดียวนะ แค่6คนเองนะคะ ก็ขอสัก50กว่าคนนะคะ ก็ได้นะ ถ้า50กว่าคนแล้วนะ ก็จะมาเริ่มสอนทำสไลม์เลย โอเคไหมคะ หรือจะทำให้อะไรนะ คลิปหน้านะคะ บางครั้งนะคะ เราก็จะมาทำคลิปให้หัวเราะก่อนแพ้นะ แล้วอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ หรือว่าจะกดไลค์ จะ dislike อะไรก็ได้นะคะ เราก็ไม่สนใจนะ แค่อยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์อะ คอมเมนต์ได้ไหม ว่าอยากให้ทำอะไรอะ แต่อย่าด่ากันนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย กด subscribe นะ กดที่ด้านล่างหรือด้านข้างนะคะ มันมีหมดเลย ถ้าเป็นแนวนอนนะคะ ด้านข้างค่ะ แต่ถ้าเป็นแนวตั้งนะคะ ก็ด้านล่าง สำหรับแท็บเล็ตนะ ด้านล่างกับด้านข้างนะ แต่โทรศัพท์นะคะ มีแค่ด้านล่างเท่านั้น กดที่ด้านล่างตรงนี้เลย ด้านล่างสีแดงๆสีแดงๆกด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 ให้สนั่นใจไปเลยนะคะ โอเค ลาจริงๆแล้วนะ ลาจริงๆแล้วนะ ไปก่อนค่ะ ไม่อยากพูดนานนะ ไปแล้ว